ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมื้อนี้ มาลงปุ๋ยให้พี่ให้น้อง รับชมกันแล้วครับอ่าอีกหนึ่งพวงนะครับมาไว้โกดังขี้ไก่เฮา นะครับ นี่แหละครับเตรียมสำหรับเบิดฝน เบิดฝนแล้วแดดออกเข้ากับสิเตรียมเพาะปลูกเข้ากับ เอาขี้ไก่ไม่ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับเอามาไว้เตรียมให้พี่ให้น้อง นะครับดำลงนะครับนี่หนึ่งพัน สี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อยกระสอบนะครับพวงนี้นะครับ นะขี้ไก่สวยงามๆไปส่งให้ลูกค้าบ่ได้ครับอ่าราคามันแพงครับตกกระสอบละยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาทยกพวง ก็เลยบ่ไปส่งให้เดี๋ยวมาไว้ขายปลีกให้พี่ให้น้องดีกว่านะครับ ครับราคายกพวงนะครับจัดส่งให้พี่ให้น้องช่วงนี้ราคายี่สิบสามบาทต่อกระสอบนะครับยกพวงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กระสอบนะครับจัดให้ส่งให้พี่ให้น้องฮอดให้สวนนะครับลมดำลงนะครับ ลงตัวลูกแล้วก็สิมาลงตัวแม่กันนะครับทีนี้ เอามาถอด ถอดตัวลูกออกก่อน นะครับเป็นรถรับจ้างนะครับรถรับจ้างขนส่งของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ นีโน่สามซีซียูโรที นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจสนใจอยากได้ปุ๋ยขี้ไก่แกบไปใส่นะครับในไฮ่ในสวนก็ติดต่อกันเข้ามาครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับบริการพี่น้องฮอดไฮ่ฮอดสวนคือกันนะครับ ช่วงนี้ ฝนเริ่มออกกันแล้วนะครับ นะครับขี่ไก่สวยๆครับงามๆโอ้ขี่หลายๆนะครับ นะดำลงให้แล้ว ครับ บรรยากาศครึ้มๆครับ ฝนตกลิ้นปล่อยๆนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับช่วงเวลา อ่า ค่อนข้างที่จะใกล้เที่ยงแล้วนะครับสิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง นะครับ ถอยมาแล้วนะครับเตรียมถอยมาลง ลงมาเลยครับลงมาเลย ไปครับไป อีกอีกไป ไปครับเดินหน้าไป ไปเลย ลงเรียบร้อยครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับการลงปุ๋ยขี้ไก่เขาก็ลงเรียบร้อย นะครับ หนึ่งพ่วงนะครับ ให้พี่ให้น้อง มาซื้อมาหามาเลือกเอาได้ครับขี้ไก่ อยากได้เป็นหกล้อกระบะก็มีครับสิบล้อก็มีรถพ่วงก็มีนะครับ คนที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ สอบถามกันเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ